สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ เช่นสามีเก่านะคะที่เลิกลากันไปหรือภรรยาเก่าที่เพิ่งหย่าร้างกันไป แล้วถ้าเกิดว่าเรายัง move on จากเขาไม่ได้จริงๆเนี่ย แล้วเราควรรอคนคนนี้ให้กลับมาดีไหมคะเขาจะใช่เนื้อคู่คุณหรือเปล่านั่นเองนะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอคนนี้ด้วย และเชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมออุปกรณ์ทุกชิ้นที่เรากำลังจะดูกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย วันนี้เราจะมาใน 3 ตัวเลือก 3 กองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วคิดถึงเขาคนนั้นด้วย อาจจะตรงและไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ นี่คือการสุ่มเลือก ไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 1 เป็นช่อดอกไม้กุหลาบสีแดงช่อนี้ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นของเราด้วยนะคะ ที่คุณรอเขาให้กลับมา กับคุณเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะใช่คู่คุณไหมนะคะ และกองที่ 2 เป็นดอกไม้ช่อนี้นะคะ แล้วช่อที่ 3 ค่ะ เป็นช่อนี้ช่อสุดท้ายค่ะ อ่ะเลือกเลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอ จะเริ่มเลยสำหรับชาวกองที่ 1 ที่เลือกสีแดงเอาไว้นะคะ เขาคนนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้รอเขา move on จากเขาไม่ได้ รอแล้วจะเกิดอะไรขึ้น รอแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนคนนี้นะคะ ชาวกองที่ 1 คนคนนี้โอ้ my god อุ้ย คุณคะคุณรอได้เลยค่ะ เพราะเขาคิดจะกลับอยู่แล้ว การกลับของเขาครั้งนี้ การมาของเขาครั้งนี้นะคะ เขาจะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์คุณนั่นเอง คือกลับมาพร้อมกับการเงินเล็กๆน้อยๆ ข้าวของเล็กๆน้อยๆที่จะมาเซอร์ไพรส์ให้คุณได้ประหลาดใจแล้วกลับมาเป็นครอบเป็นครัว บางคนอาจจะเคยแต่งงานมีลูก มีทะเบียนกันแล้วก็ได้เนาะ แล้วเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งนะคะ ขอให้ชาวกองที่ 1สมหวังดังใจหวังให้เป็นแบบหน้าไพ่ออราเคิลกองนี้ด้วยนะคะ เปิดรับพลังงานดีๆไปเลยค่ะ สาธุขอให้เป็นจริงตามดังไพ่นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มชาวกองที่ 2 ค่ะ กุหลาบหลากสีช่อนี้นะคะ คนคนนี้ที่คุณรอคอยให้เขากลับมาอยู่กับคุณ คุณควรรอเขาดีไหมคะ เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น มีการหย่าร้างเลิกลากันไป บางคนอยู่รักแดนไกล เช่นต่างชาติต่างภาษานั่นเองก็มีนะคะ ณ ตอนนี้อาจจะได้แค่มาเจอกันแบบผิวเผินแวบๆไปแวบๆมา หรือได้แค่ติดต่อสื่อสารกันได้ในสื่อโซเชียลอะไรทำนองนั้นประมาณนี้ แต่เขาคิดดีและอยากเริ่มต้นใหม่ ถามว่าคุณควรรอได้ไหม คนคนนี้ก็รอได้เช่นเดียวกัน ชาวกองที่ 2 เปิดรับพลังงานดีๆไปเลยสาธุนะคะ ชาวกองที่ 3 ค่ะ ช่อดำแบบนี้ชาวกองสุดท้าย คุณควรรอคนคนนี้ให้กลับมาอยู่กับคุณดีไหมคะ คุณคนนี้นะตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเคยมีเรื่องชู้สาวนะหนึ่งกรณีที่หนึ่งถ้าไพ่ออกมาแบบนี้แม่หมอขอตีเป็น2กรณี เคยมีเรื่องชู้สาวรักสามเศร้าเขาไปหลงไหลเสน่ห์คนคนนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็ดีนะคะณตอนนี้นะคะเขากลับมากรณีที่2หลงไหลเสน่ห์คุณมากนะคะ เช่นกริยาบทท่าทางคำพูดคำจาการแต่งเนื้อแต่งตัวกลิ่นหอมในตัวของคุณได้หมดเลยนะคะ แล้วเขามองว่าคุณกับเขาสินเสมอกันหรือมองตารู้ใจกันพูดกันรู้เรื่องนะตอนนี้เขาคนนี้อ่ะ สืบข่าวเรื่องราวของคุณกับเพื่อนพ่อแม่เจ้านงเจ้านายของคุณอยู่นะคะ ที่เขาอยากรู้เรื่องเราอะแล้วที่คนคนนี้ก็รู้ทั้งเรื่องคุณและเรื่องเขาด้วย ที่เขาควรอยากจะ ทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือเขามีเรื่องปรึกษากับบุคคลคนนี้อยู่ โดยรวมทั้ง3กองแม่หมอคิดว่าน่าจะ รอได้ทั้งหมด3กองเลยนะคะ ประมาณนี้ และเหตุการณ์ตรงนี้ที่เราได้ดูไพ่ออราเคิลกัน มันไม่ได้ตีไปทั้งชีวิตของทุกคน ถ้าตีทั้งชีวิตโดยรวมนะ ก็ต้องดูส่วนตัวและซึ่งมันจะต้องเป็นกราฟชีวิตนะคะ แต่ถ้าไพ่แม่หมอต้องอธิบายก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันเท่านั้นเองนะคะ คือมันจะไม่เกิน 2-3 เดือนต่อจากนี้ คือถ้าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนับแต่นี้ที่เราดูไพ่กันไปนะคะ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นคือก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วอะไรทำนองนี้นะคะ ถึงบอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังการดูดวงเนี่ย ไม่ว่าจะพ่อหมอแม่หมอสำนักไหนแม่หมอมั่นใจว่าแม้กระทั่งตัวแม่หมอเองก็ต้องมีข้อที่มันไม่ตรงบ้างและก็ตรงบ้างให้เป๊ะๆอ่ะป่านนี้แม่หมอน่าจะรู้เลขหวยแล้วค่ะว่าจะออกเลขอะไรในงวดต่อไปอะไรแบบนี้นะคะอ่ะโอเคจบกันไปกับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่อย่าลืมก่อนไปกดถูกใจกดรับพลังงานดีๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงให้แม่หมอด้วยเป็นค่าครูให้คลิปนี้นะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ